โอ้ยโอ้ยพอพอโอ้ยพอพอ
เจ้ายาย
โอ้เดี๋ยวตกลงมาลูก โอ้
เจ้ายาย
ย
เจ้ายาย ใครทำอะไรเจ้ายายอ่ะ
ผมเห็นเจ้ายายบ่นกับป้าหอมทิพย์ว่าอยากกินมะม่วง ผมก็เลยอาสาขึ้นมาเก็บมะม่วงให้
<laughs> ก็พอศศินเล่นปีนขึ้นไปซะสูงชะ ยายหวาดเสียวกลัวว่าจะตกลงมานะสิ
ไม่ต้องห่วงพี่เขาหรอกค่ะ พี่อาสินน่ะปีนต้นไม้เก่งยิ่งกว่าลิงอีกค่ะ
โอ้
หลานได้ยินเจ้ายายร้องนึกว่าโรคหัวใจกำเริบ
โอ
หลาน้เป็นห่วงแทบแย่น่ะ
ขอบใจลูกขอบใจ อืม
คุณก็คิดมากไปได้ เจ้ายายท่านยังดูสาวอยู่เลย ดูแข็งแรงจะตาย
แน่ปากหวานนะเรา
มันใช่เรื่องล้อเล่นเหรอคุณ ถ้าเจ้ายายผมเป็นอะไรไป คุณรับผิดชอบไหวเหรอ
โถ เจ้ายายดูสิครับ ผมพูดอะไรไปเนี่ย ก็ไม่ถูกใจเจ้าแสนแก้วท่านเลย
อืม
นี่
เอานะเอานะ พอศศินเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้ยายตกอกตกใจอะไรหรอกอย่าไปว่าเขาเลยลูกนะ
มะม่วงครับ แล้วบ่ายนี้เจ้ายายว่างไหมครับ ไปนั่งเล่นที่เรือนผมไหมครับ
อ๋อ
ผมจะได้เล่นไวโอลินให้เจ้ายายฟัง
อ๋อ
พี่อาสินน่ะเล่นไวโอลินเก่งมากเลยนะคะ ทั้งชีวิตอะเก่งอยู่เรื่องเดียวเลยค่ะ
อ๋อ
ไปนะคะเจ้ายาย
ไปครับ
ไว้วันหลังเถอะครับ วันนี้เจ้ายายมีนัดทำขนมกับน้องปิ่นไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ตายจริง ลืมไปเลย เนี่ย
โอ้
สองลูก
ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะครับ หรือว่าคุณแสนแก้วไม่อยากให้ผมมาทำลูกชุบด้วย
โอ้ยไม่หรอกช่วยกันหลายๆคนนะสนุกดี อันนี้ได้ไหมลูก
โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะเจ้ายาย
เออ
ทำเป็นหน้าบึ้งนะเจ้ากระต่าย
นี่ คุณว่าใครเป็นกระต่าย
อุ๊ย ใครว่าใครเหรอครับ ผมคุยกับลูกชุบกระต่ายของผมนี่
โอ้
โอ
ย้ เก่งจริง
พี่อาสินปั้นกระต่ายน่ารักมากเลยค่ะ
อืม
จริงค่ะ
ปิ่นขอได้ไหมอะ
อุ้ย เห็นทีจะไม่ได้จ้ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย พี่ตั้งใจปั้นให้คุณแสนแก้วเขา
สลักรักในแสงจันทร์ดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย
สักเท่าไร ผ่านไปกี่ล้านนาทีหัวใจยังคงไม่ลืมยังตราตรึงครั้งหนึ่งที่ไม่เคยผ่านไป เธอยังเป็นคนเดียวในหัวใจ แม้อะไรจะพัดพาเรา